มีการเปลี่ยนสถานที่จัดงานใหม่รองรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นใน Overcoat Music Festival ปี 2013 ปี 4 ป้ายแดงค่ะ อันนี้เป็นการเปิดมินิคอนเสิร์ตแบบเบาๆเป็นก่อนนะคะ เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนถึงวันจริงสำหรับเทศกาลดนตรีแห่งฤดูหนาว โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอกบนเขาค้อนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งใน Overcoat Music Festival ปี 2013 ปี 4 ป้ายแดงนะคะ จากกระแสตอบรับทั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมา ก็ปีนี้ต้องมีการเปลี่ยนสถานที่จัดงานใหม่นะคะ เป็นที่ Starlight by Jollyland
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นจากสถานที่เดิมเนี่ยเขาบอกว่ามีความคับแคบ แล้วก็เพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาวมากขึ้น จำกัดจำนวนบัตรด้วยเขารับแค่นะ
ค่ะ
15,000 ใบเท่านั้น
อู้เยอะมากแล้ว
โอ้แต่ปีที่แล้วนี่เยอะมากไงมันล้นออกมาเลยอะ
ใช่
เอาจริงเห
คุณ
ครับนี่ไงฮะก็เลยย้ายสถานที่นะครับ
รอ
ทั้งหมดทั้งปวงก็จะอำนวยความสะดวกในการดูแลให้เหมาะสมกับสถานที่ แต่ยังคงมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไม่แพ้ที่เดิม โดยเฉพาะเดือนธันวาคมก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยนะฮะกลางคืนอยู่ที่ 10 องศาเท่านั้น ถึงเรียกว่าโอเวอร์โค้ทคือทุกคนต้องใส่โอเวอร์โค้ทไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะ สถานที่อากาศได้นักร้องเหรอคะ
นักร้องนะฮะมีหลายคนครับ อย่างเช่น ตู่ภพธรลิปตาหรือว่า ETC นะครับซึ่งเคยร่วมกับโครงการมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มีนักร้องหน้าใหม่ไปร่วมด้วยนะฮะ
ค่ะ
การเปลี่ยนสถานที่ครั้งนี้นะครับก็คือในเรื่องแรกเลยคือเรื่องของการจราจร
อย่างเช่นปีนี้จะมี สิงโตนำโชคต้นธนสิทธิ์พีทพีระซานิบีพิรพัฒน์มัสเกเทียแททูคัลเลอร์และอื่นๆอีกมากมายเยอะเลยครับ
จราจรน่าจะ กว่าเดิมเพราะว่า ก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ แต่ก็เดินเข้าไปอีกประมาณ 300 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการจราจรน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม อันดับที่ 2 คือในเรื่องของที่จอดรถ ซึ่งน่าจะอำนวยความสะดวกได้มากกว่าเดิม เพราะปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่บนเขา มันที่จอดรถมันก็มีอยู่เท่านั้น ถนนมันก็มีอยู่เท่านั้น เราก็เลยว่าไม่รู้จะทำยังไง ทั้งที่คนมันเยอะมาก เราก็เลยอ่ะย้ายก็ย้ายนะครับ ย้ายเพื่อที่อำนวยความสะดวกให้กับคนดูมากขึ้น อันดับที่ 3 เลยคือในเรื่องของศิลปิน ปีที่แล้ว 14 ศิลปิน ปีนี้ 18 ศิลปินนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศความสวยงามของเขาค้อในเรื่องของตัวคุณภาพของงานเอง ก็ต้องมีอะไรพิเศษมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ แต่อันนี้
ก็สำหรับผมก็ปีที่ 4 แล้วลิปตาก็ปีที่ 3 ก็เป็นอะไรที่ เหมือนว่าทุกปีก็ต้องพลาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับพวกเราครับ แล้วก็สำหรับคนไปเที่ยวก็ ผมว่ามัน ชื่อมันก็บอกไปแล้วมันคือ festival เพราะฉะนั้นมันก็คือมากกว่าแค่คอนเสิร์ตทุกคนไปกินบรรยากาศกัน พวกเราอยู่หลังเวทีก็ได้กินบรรยากาศเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคนดูผมว่าน่าจะสนุกที่สุดนะครับ ที่ได้นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็อยู่กับบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆแบบนั้นครับ เราก็เตรียมโชว์ของเราไปครับ
Overcoat Music Festival 2013 ปี 4 ป้ายแดงจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมค่ะ กำหนดไว้เลย ล็อกไว้เลยนะคะ ในหน้าปฏิทิน Starlight by Jollyland ค่ะ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ย้ำแค่ 15,000 ที่นั่งเท่านั้น และถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบ
อืม
อุ๊ย กลัวหนาว
ทำไงอ่ะ
คือตอนแรกกังวลไง อุ๊ยกูไม่หนาวหรอก อะไรแบบนี้พอไปถึงแล้วหนาวจริงเขามีเสื้อโอเวอร์โค้ทตัวสวยถุงมือผ้าพันคอ
ค่ะ
พร้อม
แต่อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนเพราะฉะนั้นอยากจะให้สวยถูกใจก็เตรียมไปเองนะคะ
ถูกต้องไปเผื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวแบบอุ้ยอ๋องน้ำบ่อหน้าอะไรเงี้ย
แต่เขาค้อมันอากาศดีตลอดปีอยู่แล้วนี่เนาะ
ใช่
แต่ตอนนั้นน่าจะหนาวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ถนนหนทางเขาก็ทำดีแล้ว
นะคะ
นะคะขากลับก็ซื้อของฝากมาด้วยที่นั่นน่ะ
นะ
ไล่คุณจุนอะไรสักอย่าง
อ้าว สรุปสนใจตรงของฝากนี่แหละฮะ
ทุกอย่างอ่ะดิฉันไปไหนก็ต้องมีไง
ครับผม
จะได้เป็นแบบอะไรนะประชาสัมพันธ์ไปว่าเอ้ยแต่ละที่จังหวัดมีอะไรดีบ้างอย่างงี้
อืม
แหมน่าไปทำทททนะ
ครับผม
โอ้ทีนี้ก็คาดหวังให้พี่อ่านนะคะลงผู้ว่าดิฉันก็จะช่วยทีม PR อะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยดิฉันอยากจะให้คุณพี่อ่านเป็นผู้ว่า